สวัสดีครับ วันนี้ครัวหนูกะต๋องจะขอนำเสนอวิธีการแก้ปัญหาแป้งขนมถังทอง เมื่อหยอดแล้วเป็นสีเหลืองไม่ขึ้นฟู จะมีวิธีการแก้ปัญหาอย่างไร มาดูกันเลยครับ เริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์ เราจะต้องเตรียมอุปกรณ์ในการหยอดขนมถังทอง มาเตรียมอุปกรณ์กันเลยครับ เราจะมีกระบวยผสมแป้ง ถ้วยตวง ผงฟู และโซดา แป้ง เตาแก๊สและกระทะขนม มาดูกระบวยแรกกันเลยครับ ในกระบวยที่1นั้นนะครับ เราจะตักแป้งที่หมักได้เวลาพอดี 1ถ้วยตวงครับ เทใส่ลงไปในกระบวยผสมเลยครับ 2 ใช้น้ำเชื่อม 75 ml เทใส่ลงไปครับ 3 ผงฟูและเบกกิ้งโซดา เราจะใส่ไป2ช้อนนะครับ เพื่อทำการทดสอบว่าขนมนั้นเมื่อเราใส่ผงฟูและเบกกิ้งโซดาเกินปริมาณ จะทำให้แป้งเป็นอย่างไร หลังจากนั้นเราก็ผสมแป้งเลยครับ โดยใช้กระบวยตักแป้งหยอดตีแล้วก็คนไปเรื่อยๆนะครับ คนไปจนกว่าแป้งนั้นจะขึ้นฟูครับ เมื่อแป้งขึ้นฟูแล้วนะครับ เราจะทำการหยอดเลยครับ หยอดแล้วเราก็ปิดฝารอให้ขนมสุก เมื่อขนมสุกเราจะสังเกตได้เลยนะครับว่าเริ่มเห็นขนมนั้นเป็นสีเหลืองอ่อนๆ แล้วก็แป้งนั้นไม่ค่อยขึ้นฟูนะครับ เกิดจากการใส่ผงฟูและเบกกิ้งโซดามากเกินไปนะครับ ซึ่งสัดส่วนที่เหมาะสมนะครับ เราจะทำให้ดูในกระบวยที่2นะครับ เดี๋ยวเราตามไปดูกันเลยครับ ต่อไปเราจะไปดูในกระบวยที่2กันเลยครับ ในกระบวยที่2เราก็จะทำการตวงแป้งเหมือนเดิมครับ ตวงแป้ง1ถ้วยตวง น้ำเชื่อม 75 ml ผงฟูโซดา 1ช้อนครับ ครั้งนี้เราจะลดผงฟูโซดาเหลือแค่ช้อนเดียวนะครับ เมื่อผสมเสร็จเราก็หยอดลงไปเลยครับ เมื่อเปิดฝาเราจะเห็นว่าขนมนั้นออกมาฟู สีขาวสวย ขอบตั้งตรง ได้เนื้อของแป้งนั้นฟูนุ่ม สวยงามเลยครับ ก้นก็สวย เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นแล้วหากใครที่ฝึกทำขนมถังทองนะครับ สัดส่วนถือว่าสำคัญนะครับ หากใครไม่มีสูตรเป็นของตัวเองนะครับ สามารถใช้สูตรผสมเหมือนกับครัวของเราได้นะครับ เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแป้งจะเป็นคนละสี ความฟูความนุ่มจะแตกต่างกันเลยครับ ซึ่งแสดงให้เห็นชัดเลยว่าการใส่ผงฟูโซดา มากเกินไปจะทำให้แป้งนั้นมีสีเหลืองและไม่ขึ้นฟู เพราะฉะนั้นแล้วเราจะต้อง จัดใส่ให้พอดีนะครับ ทีนี้มาดูที่ตัวแป้งนะครับ แป้งกระปุกที่เราใช้ทดสอบนะครับจะเป็นกระปุกที่เหลวพอดี อีกหนึ่งกระปุก ที่แป้งเหลืองจะเป็นแป้งที่ หนืดเกินไปนะครับ ซึ่งแป้งทั้งสองกระปุกนี้นะครับ เราหมักคนละเวลากันนะครับ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่า ในการนำมาหยอดนั้นแป้งจะฟูหรือไม่ฟูจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เราจะเอาแป้งที่เหลวพอดีนะครับ ใส่ไปในแป้งที่หนืดเพื่อจะปรับให้แป้งที่หนืดนั้นกลับมาฟูอีกครั้งหนึ่งนะครับ โดยการเติมน้ำลงไปเพื่อให้น้ำนั้นช่วยเพิ่มปริมาณความชื้นและน้ำ เมื่อเวลาหยอดแล้วจะทำให้แป้งนั้นฟูมากยิ่งขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ เป็นแบบนี้นะครับ ในคลิปต่อไปนะครับ เราจะทำการสาธิตให้ดูว่าแป้งที่เราผสมกันนั้นจะสามารถ หายเป็นสีเหลืองและขึ้นฟูได้หรือไม่นะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเรานั้นทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ